ข่าวว่า พี่ชายคือวุ้นเส้น โทรไปตำหนิที่ลงรูปตราลงรูปตรงปราสาทตาควาย ที่ติดภาพฐานบังเกอร์ทำเป็นฐานทหารในตัวปราสาทนะครับ แล้วก็มี หลายวันก่อนมีรูปของน้องสาวไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไปเยี่ยมและไปถ่ายรูปอยู่ที่ปราสาทตาควายนะครับอันนี้ทางเพจชุมชนคนสุรินทร์เขาบอกว่าได้ข่าวมานะว่า วุ้นเส้นคือฮุนเซนนี่แหละ
อืม
ก็โทรไปตำหนิ และก็ให้ลบรูปภาพนี้ซะนะครับ เขาก็เลย มี แคปชั่นว่าไม่ทันหรอกถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาโดนยัดสังเตไปแล้วแต่นี่น้องสาวแท้ๆเลยแค่ตำหนินะครับอันนี้เหตุเกิดเมื่อวันที่7พฤศจิกายนครับน้องของฮุนเซน มันไปให้กำลังใจทหารที่ปราสาทตาควาย นะครับโดยมีการทำพิธีสักการะบูชาในองค์ปราสาทด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับทหารที่นั่น แต่ในภาพเนี่ยก็เห็นบังเกอร์ฐานทหารของฝ่ายกัมพูชาซึ่งทำให้เกิดกระแสข่าวว่านายฮุนเซนไม่พอใจออกมาตำหนิน้องตัวเอง แล้วก็สั่งการให้ลบรูปภาพออกจากโพสต์ให้หมด เนื่องจากเกรงว่าทหารไทยจะรู้ที่ตั้งต่างๆของทหารเขมรในปราสาทตาควายนะฮะมันก็รู้อยู่แล้วนะ
ค่ะ
รู้มาเป็นเดือนๆแล้วนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะนี่ทำพิธีด้วยนะฮะ
อืม
แต่มึงเอาทหารเอาไปตั้งเป็นป้อมปราการอยู่ในตัวปราสาทเลยอันเนี้ยผิดข้อตกลง แน่ๆ นะฮะ ตัวโบราณสถานเนี่ย ให้ห้ามยึดเป็นฐานที่ตั้ง
ค่ะ
จะเอาทหารไปตั้งเป็นค่ายทหารจะไปเอาเป็นบังเกอร์อะไรเงี้ยไม่ได้อยู่ในโบราณสถานเนี่ยไม่ได้นะฮะ
ส่วนทางเพจของ Smart Soldier Strong Army นะคะ ก็มีการออกมาโพสต์ Facebook เหมือนกันถึงการใช้พลังอำนาจ DIME ในการตอบโต้เขมรนะคะ เป็นการโพสต์ยาวเหยียดเลยสรุปสั้นๆ คือบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นอำนาจ DIME เนี่ยคือบอกว่าจริงๆแล้วสันติภาพเนี่ยต้องตั้งอยู่บนความเข้มแข็งและการเคารพอธิปไตยไทย เพราะฉะนั้นไทยก็สงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามความจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทย แล้วนอกจากนี้นะคะก็บอกว่าจากเหตุของกัมพูชาค่ะที่เกิดขึ้นก็มีการฉีกปฏิญญากัวลาลัมเปอร์กันใช่ไหมคะซึ่งท่าทีใหม่ของไทยเนี่ยการปกป้องอธิปไตยเชิงรุกควรจะต้องทำเพราะฉะนั้นพลังอำนาจหรือว่า DIME คือเครื่องมือปกป้องชาติ D คืออะไร D คือการทูตใช้การทูตเชิงรุกสื่อสารหลักฐานการละเมิดต่อเวทีนานาชาติแล้วก็ I คือข่าวสารควบคุม narrative การสื่อสารของประเทศคือเป็นเสียงเดียวของชาติให้ประชาชนเข้าใจว่านี่คือการปกป้องแผ่นดินส่วน M คือการทหารปฏิบัติการจำกัดอย่างแม่นยำต้องมีการแสดงพลังป้องปรามออกมาตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ส่วน E คือเศรษฐกิจใช้กลไกการค้าการเปิดปิดด่านคือตอนนี้ก็ปิดด่านอยู่นะคะแล้วก็การลงทุนเป็นเครื่องมือในการกดดันจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเคารพข้อตกลงเอาจริงๆเนี่ย DIME ตอนนี้ไทยก็มีการทำอยู่นะแต่ทีเนี้ยมันก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกอย่างพอมันอยู่บนกระดาษกับบริเวณหน้างานนะมันไม่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยก็มีการกดดันไปยังนานาชาติก็จริงหรือว่าจะดำเนินการทางการทูตใช้ผ่านกระทรวงการต่างประเทศแต่สุดท้ายตอนนี้มันก็เท่านั้นนะคะเพราะว่าบริเวณพื้นที่แนวหน้าเองเนี่ยมันก็ยังเกิดการยั่วยุกันอย่างต่อเนื่องจากฝั่งของเขมรที่ยั่วยุเข้ามาประกอบกับตอนนี้ฝั่งเขมรเองก็พยายามที่จะสร้างการปลุกปั่นข่าวเหมือนว่าเป็นการปล่อยข่าวออกมาเพื่อที่ทำให้นานาชาติเนี่ยเข้าใจผิดไทยได้หาว่าไทยเป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็ทำกันเป็นขบวนการด้วยนะคะจากที่เห็นของฝั่งเขมรนะคะแต่ทีนี้เพจ Smart Soldier Strong Army เนี่ยอันนี้เท่าที่ดูเหมือนว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสารของกองทัพแต่ทั้งนี้อาจจะไม่ใช่เพจที่เป็น Official หรือเพจทางการของกองทัพนะคะอันนี้เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเพจทางการของกองทัพเนี่ยจะเป็นกองทัพบกทันกระแส อันนี้เขาก็เหมือนว่าแค่บอกว่าจริงๆเนี่ยใช้พลังอำนาจ DIME นี้ได้นะ
ท่านผู้ชมฮะ อีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่บ้านไม่ได้เหมือนกันนะครับพี่น้องชาว โผงเพงที่อ่างทองนะครับน้ำท่วมฮะท่านผู้ชมฮะ น้ำท่วมสูง2 เมตรชาวบ้านเนี่ยอาศัยกินนอนในบ้านไม่ได้ต้องออกมาอาศัยกินนอนในเต็นท์บนถนนนะครับริมถนน ที่บริเวณเต็นท์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะถนนนี้ก็คือถนนบางบานโผงเพงฮะอยู่ที่ตำบลโผงเพงหมู่ 5 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมก ชาวบ้านหนีน้ำท่วมนะครับสูง2 เมตร ออกมาพักอาศัยที่เต็นท์ผู้ประสบภัย ที่ตั้งไว้อยู่บนถนนครับ อยู่บนถนน1 เลนนะฮะ นี่ดูจากข้างบนนะฮะเต็นท์สี ฟ้านี่นะฮะ น้ำเนี่ยเอ่อท่วมถึงผิวจราจรต้องใช้กระสอบทรายกั้นไว้ เด็กๆก็ ไม่รู้เรื่องอะไรก็เล่นน้ำกันไปแต่ผู้ปกครองนะฮะพ่อแม่ต้องนั่งเฝ้าดูนะนี่ฮะเด็กๆก็เล่นน้ำไป นี่ อย่างคุณลุงคนหนึ่งนะครับคุณลุงสุวัฒน์น้ำท่วมบ้านอยู่อาศัยไม่ได้ ข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าพังเสียหายต้องมานอนกับครอบครัวที่เต็นท์ผู้ประสบภัย นะครับ ได้ไปทอดแหหาปลามาทำอาหารได้บ้างก็พอกินโอ้โหนี่ย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบ
อื้อฮือ
สมัยดึกดำบรรพ์เลยธรรมชาติเลย
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
ไปทอดแหดูสิฮะ แล้วก็ต้องแช่น้ำทุกวัน จนเป็นโรคน้ำกัดเท้าเลยฮะ นอนก็ผวาเพราะว่า คือมานอนอยู่บนถนนเนี่ยรถก็วิ่งไปมานะท่านผู้ชมฮะวิ่งไปมาทั้งคืน โอ้โหนี่อ่างทองฮะ โอ้โห ชีวิต ดูสิฮะ
หนักจริงๆนะคะ
นี่เห็นไหมฮะ อันนี้เอาสุขาไปเหรอ
สุขาเคลื่อนที่ ตอนนี้ทั้งน้ำเหนือน้ำหนุนหนักเลยค่ะแล้วเมื่อคืนนี้ฝนก็ยังมาเติมด้วยนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่เลยโดยเฉพาะในพื้นที่กทมค่ะล่าสุดช่วงตี
ใช่
5ที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีน้ำท่วมขังหลายพื้นที่ในกทมนะคะแล้วทำให้ทางตำรวจเองเนี่ยต้องออกมาปิดพื้นผิวการจราจรจนถึงณขณะนี้ก็คาดว่าน่าจะเร่งระบายอยู่แล้วก็ในบางพื้นที่ก็น่าจะมีการคืนพื้นผิวการจราจรแล้วนะคะอันนี้ภาพเมื่อตอนตี 5ใครที่ไปทำงานเช้าเจอสภาพนี้แน่นอนค่ะเมื่อเช้าที่ผ่านมาเพราะว่าเมื่อเช้านี้ตำรวจสน.พหลโยธินนะคะก็ปิดการจราจรถนนรัชดาภิเษกช่วงแยกรัชโยธินแยกรัชดาถึงลาดพร้าวทั้งสองฝั่งค่ะขาเข้าขาออกเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยท่วมสูงมากแล้วก็มีรถจอดเสียหลายคันด้วยนะคะ
อ๋อ
หลังจากนั้นช่วง 6 โมงเช้าที่ผ่านมาสภาพการจราจรที่ถนนพหลโยธินช่วงแยกเกษตรไปถึงแยกรัชโยธินการจราจรติดขัดสะสมมาจากแยกรัชโยธินที่น้ำท่วมอะค่ะ หลังจากนั้นเพจ Facebook ของสำนักงานเขตจตุจักรก็เลยแจ้งสถานการณ์นะคะว่าบริเวณพื้นที่หน้าศาลอาญารัชดามีน้ำท่วมขังประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะก็ให้เลี่ยงเส้นทางนั้นเดี๋ยวต้องเร่งระบายน้ำอยู่ส่วนช่วงเช้าที่ผ่านมาทางผอ.เขตจตุจักรก็ลงพื้นที่ไปที่บริเวณปากซอยรัชดา 40-44 น้ำเนี่ยสูงประมาณ 20 เซนระยะทางกว่า 500 เมตรนะคะก็ต้องเร่งสูบน้ำออกล่าสุดทางสำนักงานเขตจตุจักรก็เลยแจ้งสถานการณ์น้ำท่วมขังบริเวณถนนรัชดาภิเษกช่วงหน้าศาลอาญารัชดาค่ะบอกว่าตอนนี้ณเวลา 9 โมงเนี่ยน้ำลดกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะเมื่อเช้าใครที่เลี่ยงเส้นทางนี้ตอนนี้ก็สามารถสัญจรได้แล้วค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ